สมัยก่อนตอนที่สร้างเจดีย์ที่วัดธรรมสถิต ตรงที่ระเบิดหินตรงที่จะสร้างเจดีย์นั้น มีหินก้อนหนึ่งออกมาเป็นสี่เหลี่ยมพอดี ท่านพ่อเฟื่องก็เลยตัดสินใจว่าจะให้เราเอาเป็นที่สกัดพระพุทธบาท ประดิษฐานอยู่กลางเจดีย์ แล้วข้างๆหินนั้น ท่านก็สกัดว่าอิทธิบาทสี่ เหตุผลของท่านมีสองอย่างคือหนึ่งมันเล่นคำ กบาทกับพระบาท แล้วก็หมายอีกอย่างที่ลึกกว่านั้น ที่เราสร้างเจดีย์ได้ ก็เพราะประกอบอิทธิบาทสี่ให้ครบ ที่นี้ที่เราสร้างโบสถ์ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน ที่สำเร็จได้ก็อาศัยอิทธิบาท เอามาเป็นบทเรียนที่เราจะมานั่งภาวนาอยู่ตรงนี้ ข้อแรกคือฉันทะ ซึ่งส่วนมากก็แปลว่าความพอใจ แต่จริงๆก็หมายความว่าอยากทำ อยากได้ผลแต่ความอยากที่ได้ผลนั้น ถ้าจะให้ถูกต้องต้องอยากที่เหตุ บ่ได้อยากให้ผล มันไม่ปรากฏ ต้องตั้งใจทำที่เหตุ อย่างที่เรานั่งภาวนาอยู่นี่ เหตุคืออะไรคือมันหนึ่งมีสติระลึกได้เรา ตั้งใจว่าเราจะอยู่กับลม สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับลมหรือไม่ และอาตาปะ ความเพียรอยากให้มันดี นี่คือเหตุแล้วก็เอาความอยากตรงที่เหตุอยากให้มีสติให้มีสัมปชัญญะ และความตั้งใจที่จะทำให้มันดี ถ้าเหตุสมบูรณ์เมื่อไหร่ผลก็ต้องสมบูรณ์ตามนั้น เพราะฉะนั้นใจจะสงบหรือไม่สงบช่างหัวมันแล้วก็อยู่กับเหตุ ทำให้มันดี ติดต่อไปเรื่อยๆเมื่อต้องสงบลงไป ให้เสียงพูดอยู่ในจิตใจของเรา ให้เธอว่ามันมีคณะกรรมการอยู่ในนั้น กรรมการบางคนก็ ยินดีที่จะทำงานร่วมกันบางคนเปล่า อยากจะคิดเรื่องอื่น แต่เราอย่าไปสนใจเขา ถ้าพยายามแก้เขาเหมือนแก้กันจนตาย ก็ไม่สำเร็จ วิธีดีที่สุดก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ ก็จะพูดยังไงช่างหัวมันเราจะอยู่กับลม แต่ก็ คอยคิด เหตุผลที่เราจะอยู่กับลมเพราะอะไรเราใช้มันสงบ เป็นความดีของเรา แล้วเอาให้สมัครใจที่จะทำเอาเหตุให้มันสมบูรณ์ให้ได้ ข้อที่สองความเพียร วิริยะ ถ้าสิ่งที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นในจิตเราก็พยายามละก็ไม่สนใจมันอย่าไปเล่นกับมัน สิ่งที่เป็นกุศลถ้ายังไม่เกิดเราก็พยายามให้มันเกิดให้ได้ เมื่อมีแล้วก็พยายามให้มันเจริญ ตรงนี้ต้องใช้ สัมปชัญญะเช่นกัน อาตปะ พร้อมกัน หมายความว่า ถ้าผลไม่ดีเราก็ต้องย้อนคิดมาดูมันไม่ดีเพราะอะไร อยากให้มันดีก็อยากที่จะให้มันดีเนี่ย หลวงปู่มั่นเคยพูดไว้ มันสร้างทุกข์ได้แต่ว่าในระหว่างที่ภาวนาในระหว่างที่ปฏิบัติ ต้องให้มีความอยากเหมือนกันไม่มีความอยากแล้วไม่ได้ทำตาม ก็ไม่ได้ผลอะไรเลย ข้อที่สามจิตตะเอาใจใส่ คือถ้าหากว่าผลไม่ดี พยายามใช้ความสังเกต อย่างใจไม่อยู่กับลม รีบกลับมา ถ้าอยู่กับลมพยายามใช้ความละเอียดในความสังเกตของเรา ว่าลมแบบไหนเป็นที่สบายของเรา เราดูในส่วนต่างๆของร่างกายตรงไหนที่มันเครียดตรงไหนที่มันตึง ตรงไหนที่มันขัดข้องนะครับมันคลายคลายคลายไปเรื่อย สนใจกับเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องทางโลกมันจะเป็นยังไงช่างหัวมัน เราจะรับผิดชอบเขาก็แค่พอประมาณ แต่สิ่งที่ควรจะรับผิดชอบให้มากที่สุดคือจิตใจของเรา เอาใจใส่ในเรื่องนี้ และหลวงปู่สวัสดิ์เคยพูดอยู่เสมอเรา อยู่ในโลกนี้มี คนเดียว ก็เราที่เราต้องรับผิดชอบ เราจะมัวแต่รับผิดชอบคนนั้นคนนี้อยากจะให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ถ้าเราทิ้งหน้าที่ของเราท่านบอกว่าเราเป็นคนโง่ หน้าที่ของเราคืออะไรเราก็มีทุกข์อยู่ แต่ตราบใดที่ไม่กำหนดรู้ในทุกข์ตราบใดที่ไม่ละสมุทัย ตราบใดที่ไม่เจริญมรรค เราจะไม่มีทางที่จะพ้นได้ แต่คนอื่นก็จะทำหน้าที่นี้แทนเราไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเอาใจใส่เพราะอะไร เพราะที่พระพุทธเจ้าอธิบายนั้น มันไม่ใช่ครบ 100% ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในการภาวนาของเรา ท่านก็ให้หลักใหญ่ๆ ให้กำหนดตัวนั้นให้กำหนดอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่ารายละเอียดนั้นเราก็ต้อง ทดสอบ ทดลองของเราเอง ในการทดลองนั้นเราต้องดูเหตุดูผลให้ละเอียดที่ถ้วน เราจะได้รู้ได้ความรู้จริงๆ ขณะเป็นข้อที่สี่วิมังสา ซึ่งแปลได้หลายอย่าง ความรอบคอบก็ได้ ความพิจารณาก็ได้ ความแยกแยะออกไปก็ได้ ก็รวมแล้ว เราทำอะไรลงไปได้ผลยังไงเราก็วินิจฉัยดู ว่ามันที่น่าพอใจไหม แต่คำว่าน่าพอใจ เราเอามาตรฐานของใครเราเอามาตรฐานของเราหรือเอามาตรฐานของพระพุทธเจ้าของท่านมันสูงมาก สิ่งที่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนู่น พระนิพพาน ซึ่งเราส่วนมากก็คิดว่าโอ้เรายังไม่ถึง แต่ใครว่า ส่วนมากความขี้เกียจมาว่า ถ้าหากว่าเราตั้งใจจริงๆท่านบอกว่า ถ้าว่าเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของมนุษย์ที่จะทำได้ ท่านจะไม่สอนจะสอนไปทำไม แสดงว่า มนุษย์ทำได้เราเป็นอะไรเราก็เป็นมนุษย์ เราน่าจะทำได้ นั่นมาตรฐานต้องสูงเราจึงจะได้ของที่ดีจริงๆ จากนั้นเราก็ต้องพิจารณาจากหลายมุมหลายด้าน ก็บางครั้งเราเข้าใจว่าความเห็นของเราถูก แต่มันอาจจะถูกอย่างหนึ่งแต่มองในอีกแง่หนึ่งอาจจะผิด อย่าง ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่กับหลวงปู่มั่น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่มั่นเป็นคนรอบคอบที่สุด ลูกศิษย์ก็คิดว่าทำนี้ต้องถูก แล้วก็ในแง่นั้นมันก็ถูกอยู่แต่ว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งแง่หนึ่งมันก็ผิด ท่านก็จึงสอนให้เราทำอะไรก็ดูให้มันรอบ จะไปดูข้างเดียวทำเป็นใจก็กลายเป็นคนที่ตาข้างเดียวหูข้างเดียว ดูให้มันรอบ ดูอะไรก็ดูการกระทำของเราผลของการกระทำตรงนี้แหละเป็นครูของเรา อย่างท่านพ่อเลยเคยพูดไว้ เราจะเป็นช่างเย็บผ้าก็ต้องเอาผ้าเป็นครู เราจะช่างทำกระเบื้องก็เอาเป็นกระเบื้องเป็นครู ส่วนหนึ่งก็ถูกอีกส่วนหนึ่งก็ ถ้าว่ากระเบื้องนั้น ดินมันก็อยู่ตรงนั้นเฉยๆเราไม่ทำอะไร ดินก็เป็นครูไม่ได้ ผ้าอยู่เฉยๆเราไม่ทำอะไรผ้าก็เป็นครูไม่ได้เราเองต้องตั้งใจทำ โดยจุดประสงค์ที่แน่ชัด นี่ ท่านจึงว่า ในคุณธรรมที่จะสร้างจิตใจของเราให้เป็นสมาธิมีสามอย่าง มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว อาตปะความเพียร ความเพียรที่อยากจะให้มันดี ตรงข้อสุดท้ายนั่นแหละตัวปัญญา โดยเข้าใจว่าที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นไม่ได้สอนให้ประดับสติปัญญาเฉยๆสอนให้เราเอาไปใช้เอาไปทำ เพื่อจะได้ประโยชน์ แต่เมื่อเราทำลงไป เรามีหลักฐานชัดอยู่ในตัวของเรา ว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เราก็ใช้ปฏิภาณ ให้มันคิดให้มัน ว่าจะทำยังไงที่ดีกว่านี้ทำยังไงบ้าง นี่แหละครูของเรา เพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่ออาศัย ความอยากอาศัยความเพียร อาศัยความเอาใจใส่ อาศัยปฏิภาณ ถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้รวมกัน ไม่ว่างานใด ก็ต้องได้ผลเป็นที่น่าพอใจ อย่างที่ โบสถ์ที่สร้างมานี่ ยังมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงธรรมดาของวัตถุ จะสร้างให้มันอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรต่อมันก็ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เป็นรูปร่างพออาศัยได้ เราก็ภูมิใจที่เราสร้างได้ แต่ว่าจะอยู่แค่นั้นก็ไม่ได้ต้องเอามาใช้ เพื่อประโยชน์ของโบสถ์คืออะไร ที่ประกอบสังฆกรรมได้ที่ปฏิบัติจิตใจของเราให้มันสูงขึ้นมาก็ได้ อยู่ที่ปัญญาของเรา ที่จะเอาประโยชน์ให้มันได้เต็มที่